ผมจะมาทำ full team ทีมที่ที่สุดในตอนนี้นะในโลกตอนนี้นะ คือเอาแบบตอนนี้ ซึ่งเงินผมก็มี103 ล้าน อันนี้คือเก็บ มาหลายบ้านอยู่ คือเปิดแพ็คจนเพชรมันเหลือ เท่านะ ต้องเติมหน่อย เดี๋ยวค่อยรับ ฟรี คือตอนแรกผมมีเพชรเยอะมากเลย ตอนเล่นใหม่ๆแต่ว่าตอนนี้ มา ตอนอื่น ก็ต้องไปถาม Chat GPT เหมือนเดิมเพราะว่าผม อาจจะ ไม่รู้เรื่องฟุตบอลอะไรมาก ก็ ทีมที่ตึงที่สุดในโลกตอนนี้ ก็คือ แมน ซิตี้หรือบาเยิร์น นะ แมนซิตี้มันตึงอะวะ ก็ชนะบอสมัต 2-1ก็ตึง บาเยิร์น มั้ง ขอ หนึ่งทีม ถ้าเอาบอสตันเซลติกไหม คืออาจจะไม่มีนักเตะก็ได้ ขอหนึ่งทีม ทีมเดียวแมนซิตี้ ไปหนึ่ง เลยนะ อยู่อันดับ 5เลยนะ ตึงเหรอ อะไรอ่ะ โอ้ ChatGPT งง บาเยิร์นมิวนิก ดีถาม แบบนี้โอ้ไม่งั้น บาเยิร์นมิวนิกเพราะฉะนั้นจะทำ full แมนยูเว้ย <laughs> แมนยูอะไร บ้าแล้ว แมนมิวนิก บาเยิร์นมิวนิก ก็ บาเยิร์นมิวนิกเนี่ย เราจะเอา ทุกตำแหน่ง นี่ อ่ะทีม บาเยิร์นมิวนิกมันอยู่ ลีกไหนวะลีกไหนวะ นี่บอกมา มั้งไม่รู้อะนะว่าลีก บุนเดสลีกามั้ง ไม่รู้อะเพราะลาลิก้ามันเป็น ไหนวะ นี่เอาอันนี้ดอร์ทมุนด์ โบลัสไซดอร์ทมุนด์อันนี้บาเยิร์นมุนเชน ไม่ตำแหน่งนี่ผมใช้4 3 3คน ก็ ผมว่า CM ต้องเป็นมูเชียร่าชัวร์ และ นี่นั่นไง แต่ละตัว พอแต่ผมไม่ต้องซื้อ กอเลสกา เพราะ ในที่ผมมี ขายได้ด้วยนะแต่ถ้าขายตอนนี้ก็ ดูจาก โอ้ไม่ควรจะขายตอนนี้เพราะว่า เวียต้องมาสอง และตำแหน่งผู้รักษาโกของเราก็คือ ผู้รักษาโกอะไรวะ มานูเอล นอยเออร์ผมขอประหยัดเงิน เพราะผมจะ เอาแบบหน้ารถถัง หลังรถไถ ตามแฮมไรเดอร์ และตำแหน่งต่อไป CB มีเปล่าวะ กด CB เอาใหม่แป๊บ คิมมินแจขึ้นมาใน มีไดเออร์มีเอ้านอยเออร์ มัน CM ได้ไง CM นอยเออร์ CM นอยเออร์บ้าอะไร และผมจะเรียกคิมมินแจหรืออูปาเมกาโนดี สองคนนี่แหละ จบเพราะมีสองคน ผมมันต้องใช้เซนเตอร์แบ็กสองคน ไม่มีคนขาย มันจะไม่มีคนขายเลยเหรอวะอูพาเมคาโนอะไรเนี่ย ต้องใช้ไบเออร์ไดเออร์ เหมือนกันดิ ไม่แตกต่างอะไรกันทั้งนั้นอะ เพราะถ้าเป็นอูปาเมกาโนร่างกากอะ ก็ ไม่มีคนขายแต่มีคนซื้อโอ้โห งงจัด แล้วร่างเนี้ย โอ้โห ต้องหา เฮ้ยมัดไทเดลิก มันจะไม่มีจริงๆหรอเซนเตอร์แบ็กคน นะ จริงๆดิมันจะไม่มีจริงๆหรอ งั้นก็ต้องเอา ไดเออร์โอเคคนขายสองคน เออ ยากอะไรเกิน ก็โอเค อย่าเพิ่งรับ แล้วผมไปกดอะไรไป เอ้าผมไปกดออกเฉยเลย อะไรวะ และตำแหน่ง CB สองคน LB RB ซึ่ง LB ที่ผมเล็งไว้เนี่ย เอาฟองโซเดวิส เอา อีโต้ดูถ้า โอ้แล้วผมซื้ออีโต้ก็จบไปแล้วนะ เตรียมดูตำแหน่งช่างมัน ไม่ห่วงเรื่อง OVR และ LB ก็ แถวบนบน ลืมแล้ว ลืม LB RB ได้ไงเนี่ย เอ้า แถวแรกไม่มีLB คนแรก ก็คืออฟองโซเดวิสแล้วมันมา LW นี่วะ อะ ไม่มีถ้าจะไม่มี LB ว่าอฟองโซเดวิส ดูท่า มัสลาอุย วิเกเรโรวิเกเรโร เกเรโรใช้ได้ ต้องหาเม็ดที่มันไม่มีคนขาย ต้องมัสลาอุยอ้าวไม่มีคนขายเหมือนกัน นี่กิมมิชกิมมิชกิมมิชเช็คมีคนขาย โอเค อุ้ยเงินเหลือ96 บาทและอาฟองโซเดวิส โอเคหนึ่งคนหนึ่งคนพอดีดีไม่มีคนซื้อ และตำแหน่งต่อไป CM and CAM ลีออนกอเลสกาเล่น CM เพราะฉะนั้น อ่ะ ไม่บอกไม่ชื่อลีออนกอเลสกาปะใช่ เล่น CM เพราะฉะนั้นผมต้องซื้อแค่ CAM กับ CM หนึ่งคนเท่านั้นครับ และ CAM ที่มาคนแรกเลยก็มูเชียร่า นั่นแหละ จะถามได้ไงว่าใครอะ ถามก็บ้าแล้วเอ้า กิมแจร้อยแค่ตกลายวะ งงมากเลยอะ แล้วก็ CAM ไหนๆก็ใช้เงินที่มันหมด เอ้า มีคนหาครับ มูเชียร่า มูลเลอร์ โอเค 4 ล้าน แล้วต่อไป CM CM อ่ะ ต้องการ CM ต้องการ CM อีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่คอเรสกา ต้องการอีกคนหนึ่งเอา CM ไปเล่นแทนได้ไหม ไอ้ที่ผมไม่มี CM แบบ พวก ไหนผมได้กดเสียงว่าไปแล้ว แล้วมันจะมีที่ไหนอะ CM ไว้หนึ่งดูผมก่อน ดูทีมผมก่อน คือ มีบาเยิร์นแค่คนเดียวเอง อู้คลิปนี้มันจะยาวไปแล้วน่ะ สงสัยต้อง เอา CM แทน <laughs> และ ICM ที่ผมว่าก็คือ ไอ้หน้านี้มันไม่มีคนขาย เอาเมื่อกี้ซื้อใครไปนะ เมื่อกี้ตำแหน่ง CAM มุลเลอร์ไปแล้ว ถ้ามันอยู่ทีมเดียวกันมันก็จะ ไม่ได้จ้ะ ก็ นอยเอมีอยู่แล้วด้วย เอา CAM เล่นนี่แหละ ดีสุดละ คิมินแจมีแล้ว กิมมิชมีแล้ว เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมผมมียังมี โอ้ยังไม่มีไม่มี โอเค รอดตัว อันนี้เอาไป CM นะ โอเค เพราะมันไม่มีจริงๆ CM ต่อไป LW 16 ล้าน ชื่อจริง เซิร์กกรนาวลี่ และ RLW อุ๊ยเงินเหลือเยอะจังวะ ไม่พอ จะเอาอันนั้นซะละ ครับปะ ฟโซเดวี ไม่มีทีแล้วไม่ใช่หรอ และ LW โห ที่แต่ LB ฮะ ถ้าไม่เจอก็ เป็นตัวพอเล่นได้แล้วกัน ผมลืมใส่ LW ใส่ไปแล้วนะ อะ ไม่มีได้ไง อินบาสลาตัน ไม่มีคนขาย สลาตันไม่มีคนขายครับทุกคน เอาแล้วใครมันจะเล่นได้ตำแหน่ง LW อ่ะโอ้ตาย ตาย ตาย ถ้าเอาเคียนไปเล่นแทนได้ไหม เอากองหน้าตึงๆอ่ะ เอาเทลไปแล้วกัน เทลพอได้ไหม ไม่มีคนขาย บอย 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 อิโตะ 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 อาบี มันไม่มีขาย แล้ว LW ก็มีแค่นั้นด้วย แล้ว LW บาเยิร์นหายไปไหนหมดวะน่ะ ฮะ หรือว่าปกติไม่เล่น LW กัน บ้าไม่ใช่มั้ง มันจะไม่มีจริงๆหรอ แป๊บ ตำแหน่ง เอาแค่ LW พอ ดูมันจะมีกี่คน ดูสิ มันจะมีกี่คน มีสองคน แล้วจะให้ผมซื้ออะไรอ่ะ นี้เงินก็ไม่พอ อันนี้มันก็ไม่มีคนขาย เม็ดส้มไป เม็ดแดงไป เม็ดม่วงไป เม็ดน้ำเงินไป เม็ดเขียว เม็ด เอาเป็นทีมปรับคู่ตลอดกาลของบาเยิร์น มันก็ ปรับคู่ ปรับคู่ อันแน่ มีบิโอกิตเต้นอยู่ 96 ใช้ได้ โอเค 15 ล้านครับ มีคนขาย และ เอ้า แป๊บนึง และตำแหน่งต่อไปเราเหลือแค่ ST แล้ว ST นี่ต้องแฮร์รี่ เป็นลาลิก้าเฉย ทีนี้ และมีคนเดียวอะ เทลก็ไม่มีคนขาย แล้วเงิน 59 ล้าน ผมจะขอ สวยครับ และตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมด 9 คน 10 รับทั้งหมดคือเรามีก็ 49 ล้าน ส่วนใหญ่ เบลกิเตนกับโกนามินี่แหละ และได้เวลาลงทีม ขอไปจัดทีมแป๊บ และนี่คือทีมของผม 64 ล้าน ทำไมมัน 64 ล้านวะ อย่างที่บอกว่าไม่มี CM อูปาเมกาโน ผู้โชคร้าย และคนที่ผมต้องฝากความหวังไว้ สองคนเนี้ย สามคนเนี้ย ตัวความหวังอะเนี่ย weak foot 4หมด ดูตัวหลัก 90 weak foot 4ดีกว่าเยอะ ดูนอยเออร์ นอยเออร์ weak foot เท่าไหร่ ดู weak foot 4ไหน ไหนไหนดูดิแจเนี่ย OVR ตึงๆนะดูหน่อยดิ สามเอง นอยเออร์ยังตึงกว่าอีกหมดเลย สี่ สาม เออ ไม่ต้องมาดูอะไรแล้ว ไปแข่งกันเลย แล้วก็ลืมเปลี่ยนทีมด้วย บา แต่มันก็มีบิยอนกิตเต้นมาก็ช่างมันทีครับ แรงทั้งหมดดิ มา บาเยน บาเยม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้เวลา มีใครออนไลน์ไหม ไม่มีสักคน
เจอแล้วแม่รอแล้ว
โอเคทุกคนก็มาเริ่มแข่งเลย แต่ว่าผมจะเล่นไม่ลงแรงด้วย เพราะว่ามันโปรหนึ่งแล้วอ่ะ มันมีโอกาสแพ้สูงมากเลย ไม่ได้ระดับ วิ ไปหนึ่ง ไปหนึ่ง กด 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 อ๋อ ยกเลิกไม่ได้ ตาย ตายดี ไม่จัดระดับ ถ้าเกิดจัดระดับไปได้ก็ไม่ได้ มา ขอเจอกับ วิ ถ้วยมากกว่าด้วย เอาเลย แบบเขาก็คิดว่า เอ้ย ทำไมทีมกากแต่ทำไมถ้วยมันเยอะขนาดนี้วะ เขาอาจจะไปไหนก็ได้ เออ มันเป็นเพลงด้วยนะคน มันก็เลยมีเสียงเพลง เออ มา ชี้ผมเบาเสียงอยู่ มา เริ่มเลย ว้า แมนยู แมนยู อุ้ย ปาเป้ เดี๋ยวเป้ล่างอะไร เบคแฮม อุ้ย เขาเล่นกันแบบ เล่นกันแบบโปรเฟชชั่นนอล แล้วดูเดี๋ยวมันแบบ มันวิ่งกันช้ามากเลยแต่ละตัว โรนัลโดเหรอ อันนี้โรนัลโด TOTY 947 ฝีมันอะ เอ้ย อันนี้ อุ้ย รถสั่น รถสั่น เฮ้ย แบ็คแฮม แบ็คแฮม power shot ปะ power shot ปะ power shot อ้าว power shot เปล่า power shot เปล่า power shot เปล่ายิงบ้างโอ้โห นี่ก็ไม่เลี้ยว โอ้ยทีมมันกากมากเลยทีมอะ เกือบ วิ่งกันแต่ละตัวดูดูดูดิดูดิคิมิแจะวิ่งอย่างช้า ดูน่ะน่ะเอ้า คู่แข่งมันกดข้ามไปว่ากำลังดูอยู่เลย กำลังอูวายอยู่ว่า เอ้า เอาให้เฉยอย่าอย่ากิเต้นกิเต้นเป็นกิเต้นสวยโอ้ จะหนีเฮ้ยเอาถ้าเป็นที่ผมใช้อยู่อย่างเอคูโบมันใช้ skill หนีได้ละ มันแบบ ดูดิเอทางขวาปกติผมจะโคตรเร็วนะวิ่งโคตรเร็วดูดิดูดิได้ก็วิ่งไปไหนวะ สวยเอ้า อะไรวะ สวยอะไรวะ เอ้ย อันนี้ดีนะไม่เล่นจากอันดับ ก็ชนะไปก็ไม่ได้ถ้วยอะครับ เอาคู่แข่งกดข้าม กดอีกแหละ มา คืนนอน คืนนอนไดเออร์สวยเอ้า สวย สวย เดี๋ยว skill นี้ นี่เป็นไง skill ตึงเปล่า skill ตึงจัดอะคิมมิดสวย ดีมาดิ มาดิ โอเคช็อต กิวมาโดเอ้ยไม่ใช่กิวมาโดโอ้เน็ตเน็ตเน็ตที่ผมแดงเมื่อกี้ เอาตายตายแล้วโรนัลโดโอ้วิ่งกันช้าเอ้ยคิมิแจ สวยคิมิแจ ดีมากเพื่อน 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 โอ้ ใครวะทางขวา เอ้าสวยแฮร์รี่เคน เป็นไง ทีม แล้วก็ 2-1ถือว่าเสมอ ดูดูดู ทีมกากแต่คนเล่นตึง ก็อย่างนี้แหละ คนเล่นก็ไม่ได้ตึงอะไรแล้วแหละ คนเล่นก็พอๆกับทีมอ่ะ อุ้ย โอ้โห หลบได้ไงวะ ตายตายตายไดเออร์วิ่งออกไปไหนวะ วิมันตัน มันตันโว้ยโว้ยโว้ยอุ้ยเต็มก็เต็มสวยอ๋อมันไม่ได้เตะมันไม่ได้เตะ เอามา โอ้ รีบหมดอะไรขนาดนั้นโอ้ ว้า มา เอาดีละ โอเคผมแบบจะต่อบอลกัน อย่างตึง สวยเป็นไง กิเต้นกิเต้นอุ้ยฟาวฟาวเออมีฟาวแต่ไม่แดงอะนะ โอเคสวย ได้โยนด้วย สวย สวยกิเต้น สวย โอ้พูดแต่คำว่าสวยสุด พูดเป็นอย่างในคำว่า ตายละ ไปลงดิเอาบีทเตอร์บีทบีทเตอร์บีทใครว่าบีทเตอร์บีทอู้หูโกเรสกา อยากจะบ้าตายเอโบเป้โรนัลโดโอโดแจกฟรีเป็นไงอูเลนเชงเหรอเลนเชงอูโรนัลโดเลนเชง power shot โป้งวิวิไปจู ไม่เข้า เกือบไม่รอด เมื่อกี้แบบนิดเดียวอะ โรนัลโด power shot ไม่เข้า ใช้หัวยิงเขาเรียกว่าใช้หัวยิงมั้งนะ header ก็ไปค่ะอุ้ยวิ่งเร็ว เร็วอ่ะกอเลสกาเร็วอ่ะ ไม่ใช่กอเลไข่ว่ากอเลสกาเอ้า กริมาลโดสไลด์พลาด สวย เอ้าเฮลิเคน เอาค้างเอาเข้า เอ้ย เป็นไง มันอยู่ที่ฝีมือโคมันอยู่ที่ทีมมันอยู่ที่ฝีมือ ผมไม่เล่นลงแดงไม่รู้ จะมาเถอะเป็นไงครับ ดูแฮร์รี่เคน ว่าเอ้าเดี๋ยวนะ ผมว่า เล่นทีมนี้ตลอดเลยดีกว่าไม่เอา มันไม่มีตัวไหน train เลยไงเล่นไปถนัดที่ผมซื้อมาก็ซื้อมา train นี่แหละเอ้าเคนสวย สวยมุลเลอร์เอาวิ่งช้ามุลเลอร์ช้าจัด เอาสไลด์สไลด์เอา เลือเอาค้างค้างเอาค้างเอา นั่นอะไรวะน่ะ กิมมุลเลอร์วิ่งโคตรช้าเลยอะ ถ้าเป็นในเอกิติเก้ที่ผมใช้อยู่อะ เรียบร้อยแล้วไม่ใช่สิกองกลางที่ผมใช้อยู่มาลาโน่าเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตุลาม สวยเอ้าสวยแล้วว้าว กิมิกกิมิกเราเล่นกิมิกวีกิมิกเช็คนี่ตายเยอะไปไงไปไงโอ้สกัดคันเทพเอาโรดี้เอาอะไรนะเขาได้ไงโอ้โหตาย ไอ้วะ โรดี้โอ้อย่างน้อยก็ ไม่ได้แพ้อะไรมาก แต่ก็แพ้ อะไรวะน่ะ ไม่ได้แพ้มากแต่ก็แพ้เหมือนกันนั่นแหละมา นี่ก็วิลเลียมมาค้างเลย8 6 นาทีเป็นไงล่ะ โอบาเมกาโน่ พูดแต่ ไปโรนัลโดโอโรนัลโดฟาวใบแดงดิใบแดงสวยใบแดงว่าโอ้ใบแดงเอามา ใบแดงเอา ส่งนิ้วโป้งให้ผมทำไมนิ้วโป้งนิ้วโป้งนะ นิ้วโป้งนะเดี๋ยวผมส่งกลับ นะเป็นไงล่ะแพ้เลยน่ะ มันส่งเลยวะโอ้ยรีบปิดแสดงเช็ดบ้าเอ้ย ส่งไปเลย ก็จบ คลิป เดี๋ยวผมแบบอาจจะว่าเฮ้ยเล่นแบบนี้แล้วมันวิ่งช้าผมแบบว่าผมไปดันถ้วยนี้ด้วยเล่นอันนี้ด้วยเล่นอันนี้ด้วย ดวลตัวต่อตัวโอเคมา เล่นไปดิรออะไร เอาไปกดจัดอันดับเฉยเลย โอเค จัดอันดับดีมั้ย เออ จัดอันดับเพื่อเพิ่มถ้วย เพิ่มถ้วย ไม่ได้แล้ว โอเค สวยได้อยู่ โอเคมา อันนี้เพิ่มถ้วย เพิ่มถ้วย พบมือใหม่หนึ่ง ต้องการโปร 3 แล้วก็โปร 1 มาพบคู่แข่งแล้ว อันนี้อาจจะเป็นคอนเทนต์ เพราะผมเคยทำทีมฟุตบอลตึงที่สุดในโลกมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นทีมในทวีปยุโรปที่ตึงที่สุดในโลกครับ เดี๋ยวมีอัลนาเซอร์มา ไม่ใช่ อัลนาเซอร์เอเชีย โอ๊ย โรนัลโด เอ้ย ตัวนั้นใช้โรนัลโดนี่บอกว่า เป็นคนแรก โอเคไหม ผมวางละ มา ซึ่งเมื่อกี้ก็คุยกับแม่วันนี้นึง นั่นไง พอกลับมาจากการคุยก็ทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมต้องคุยนะ คนว่าผมด่า นี่ปั่นโค้งโค้ง อุ้ย โกตึง โกตึงอยู่ ใช้ได้กูอะ ยก มันไง เอ้า ไม่เข้านี่มา แล้วนี่ เกลนี่ แฮร์รี่เคน โอ้ ง่ายๆ ง่ายๆ ไม่ยากเกินความสามารถ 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 เป็นไง แฮร์รี่เคน โอ้ เอาไว้เล่นยังไม่ง่ายจังวะ แต่ผมไม่ค่อยชอบไง มันไม่หนุก มันไม่มัน มันไม่มีเตะมุมอะไรให้ นั่นไง เอ้า นั่นไง ว่าอะไร มันไม่เตะมุมให้ เพราะเมื่อกี้ก็ไม่ได้เตะมุมนั่นแหละ อ๋อ นั่นไง เออ เข้าอ่ะ นั่นน่ะ แล้วมันเข้าโกลได้ปะน่ะ ไม่มั้ง เอ้า มันจ่ายเลยวะ นี่ปั่นโค้งเข้าด้วย เซิร์ก นาบี้ กับโกเรตก้า นี่ เอา อะไรวะ ไม่เข้าได้ไง เอา ไม่ นี่ แฮร์รี่เคน เป็นไง ยิงอย่างคม จบ ไม่จบ ไม่จบ ไม่จบอีก ไม่จบ เอา ได้ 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 เอา สวย สวยไปหนึ่ง เอา โอ้ย โอ้ย เอา มือใหม่ มือใหม่หนึ่งเหรอ ไปบอกว่าผมจะขึ้นไอ้นั่นหรอก อันนี้โทเค็นสากลนะ ผมไม่ค่อยชอบ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บายบาย ที่เมื่อกี้ผมไม่กดหยุดวิดีโอเฉยเลย